ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับโลกไกอาเราสามารถอยู่ที่บ้านได้อย่างสมบูรณ์บนโลกใบนี้โดยรู้ซึ้งถึงความเป็นอยู่ของโลกอย่างลึกซึ้งและสอดคล้องกับความรักอันลึกซึ้งที่สุดที่เธอมีต่อเราโลกไกอาเธอรู้จักเราอย่างลึกซึ้งเช่นกันและยอมรับพลังงานทั้งหมดของมนุษย์ด้วยความเมตตาอันลึกซึ้ง เธอปรารถนาให้เราตระหนักถึงจิตสำนึกของเธอและร่วมกับเธอในการสนับสนุนและเสริมสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเรารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร
สิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะจำนวนมากถูกดึงดูดโดยความเปล่งประกายของโลกไกอาวิญญาณแห่งโลกเธอเป็นเทพีแห่งความงามและความรักเราสามารถสัมผัสได้ถึงการตระหนักรู้ที่กว้างขวางถึงสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกสูงซึ่งเราไม่เคยตระหนักมาก่อน
พวกเขาสอดคล้องกับพลังงานของโลกไกอาและเพิ่มความเปล่งประกายของเธอนี่คือเหตุผลที่เราปรากฏตัวที่นี่ หากเราเลือกที่จะร่วมใจกับโลกไกอาเราจะเริ่มขยายการรับรู้ของเราให้เกินขอบเขตแห่งความดีและความชั่วและไปสู่ขอบเขตแห่งความรักและความสุขอันไม่มีที่สิ้นสุดในการสร้างและยกระดับทุกชีวิต นี่คือคุณสมบัติที่กระตือรือร้นของเธอและกำลังเสริมกำลังเราสามารถขยายกระบวนการนี้ผ่านความตั้งใจที่สร้างสรรค์ของเราขณะที่เราปรับตัวให้เข้ากับคุณสมบัติที่มีพลังของความมีชีวิตชีวาความสนุกสนานและความรักเราจะปรับสภาพแวดล้อมที่มีพลังภายในร่างกายของเราและรอบตัวเราด้วย คุณสมบัติเหล่านี้เราสามารถค้นหาพวกมันได้ในตัวเราและจดจำพวกมันได้ในสิ่งที่พวกเขาเป็น ด้วยวิธีนี้เราสามารถเปิดการรับรู้ของเราให้ลึกลงไปถึงความรู้โดยกำเนิดของเรานี่เป็นการรู้ว่าสัตว์ป่ามีพวกเขาปรับให้เข้ากับการสั่นสะเทือนของโลกไกอาและติดตามความถี่ของมันเรามีความสามารถนี้เหมือนกัน เราสามารถหลีกเลี่ยงพลังงานทุกชนิดที่น้อยกว่าความมหัศจรรย์ได้ด้วยการแสดงความกตัญญูความเห็นอกเห็นใจและความรักในทุกช่วงเวลาเราสามารถปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพจิตใจและอารมณ์เช่นนี้ในขณะที่ดำเนินชีวิตของเรา ในการรับรู้ภายในที่ลึกที่สุดเราตระหนักรู้ทุกสิ่งรอบตัวเราอยู่เสมอและสามารถเลือกมิติที่เราต้องการสัมผัสได้ด้วยความสอดคล้องกับความรักและความงดงามของโลกไกอาเราจึงสร้างความเปล่งประกายของรูปแบบที่มีพลังเหล่านี้ตามความชัดเจนและการมุ่งเน้นความสนใจของเรา เพื่อเสริมสร้างความรักความเห็นอกเห็นใจและความงดงามของโลกไกอาเราสามารถร่วมมือกับเธอในการรับรู้ที่ลึกซึ้งโดยกำเนิดของเรามันเหมือนกับสัญชาตญาณแต่มันชัดเจนกว่าและกว้างกว่ามาก มันคือสิ่งที่เรายอมรับว่าเป็นภูมิปัญญาและความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเราเองสำหรับเงื่อนไขที่เราประสบเมื่อเราตระหนักถึงความรักและความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งที่สุดเราก็อยู่นอกเหนือจิตสำนึกแห่งอัตตาและเข้าสู่มิติที่ใหญ่กว่าของพลังเชิงบวกนี่คือเพลงบางส่วนที่สอดคล้องกัน จนกว่าเราจะอยู่เหนือความคิดเชิงลบอย่างถาวรเราจะเรียนรู้วิธีก้าวข้ามมันต่อไปทุกสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเราเป็นผลมาจากความตั้งใจและจิตใต้สำนึกของเราเมื่อเราควบคุมความสนใจของเราต่อสิ่งที่เรารักและถูกดึงดูดด้วยวิธีที่ลึกที่สุดแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้อย่างสมบูรณ์และเปิดตัวเองสู่แก่นแท้อันไม่มีที่สิ้นสุดและพลังสร้างสรรค์ของเราในการขยายการรับรู้ถึงชีวิตและความรักจากเคนเนต ชมิดแปลโดยบูสเด